1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้เรามาติดตามเหรียญที่ชื่อว่า SINGULARITYNET หรือ AGIX นะครับ ที่เป็นตัวย่อคือ AGIX ราคาตอนนี้อยู่ที่ 0.1804 ซึ่งเป็นเหรียญกลุ่มประเภท AI นะครับ เอาแหละนะครับ เหรียญ SINGULARITYNET นะครับ SINGULARITYNET หรือ AGIX เนี่ย มูลค่าการตลาดอยู่ที่ 222 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ประมาณการซื้อขายราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 13.98 อันดับอยู่ที่ 118 นะครับของ Coin Market Cap อุปทานโดยรวมของเหรียญนี้ อยู่ที่ 1.1 กว่าล้านล้านนะครับโทษนะครับ 1.1 ล้านนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณ 1,000 ล้านกว่าๆนะ ก็ 1,131 ล้านนะครับ แล้วก็ 668,453 AGIX นะครับ holder 69,117 holder ตัวนี้อยู่ในโทเค็นของ ERC 20 นะครับ หรือตัวของ Etherscan หรือ Ethereum นั่นเอง เอาแหละนะครับ เรามาดูเรื่องของกระดานหลักๆ ก็น่าจะเข้าไปเกือบหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Binance KuCoin นะครับ แล้วก็ Bitget Poloniex Probit Global นะครับ Coin1 PMEX แล้วก็Ascent EX นะครับ BitMEX แล้วก็ Binance TR นะครับ ต่อมานะ ก็จะเป็น Tokyo Crypto นะครับ BTC Truck Crypto แล้วก็ Bit Volvo Max Global นะครับ L Bank Cryptology Nova Dex นะครับ รวมถึง Coin BX Hotcoin Global BingX แล้วก็ VY Finance นะครับ แล้วก็ Wing Rider Dex นะ Coin DCX แล้วก็ MinSwap นะครับ BitTour แล้วก็ Paribu นะ มาดูต่อนะครับ DigiFinex XT.com BTX Pro แล้วก็ 2bit Pro Exchange Coin Clash นะครับ DigiFinex Bitmart Nominex นะครับ Poloniex ต่อมาก็เป็นBitro นะครับ แล้วก็ Bitunic แล้วก็ Fame EX แล้วก็ Wex แล้วก็ Sunday Swap Open Ocean แล้วก็ ICRY PEX นะครับ หรือ PEX นะ แล้วก็ Mandala Exchange Coin EX อีกนิดเดียวนะครับ Open Ocean Bitforex นะครับ Deepcoin Super EX แล้วก็ EX Market b k a Juby แล้วก็ Tabbit แล้วก็ CoinW สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็น Hit BTC นะครับ แล้วก็ Nominex แล้วก็ Tokyo Crypto แล้วก็ Coin DCX นะ หลักๆประมาณนี้ก็น่าจะมีหลายคู่เทรดแหละ ที่ผมอ่านซ้ำนะครับ ตัวนี้เรามาดูเรื่องของ Twitter ด้วยกันนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่น่าสนใจสำหรับเหรียญ SINGULARITYNET นะครับ หรือตัวของ AGIX นะ ตัวนี้ holder อยู่ประมาณ 124,000 follow นะครับ แล้วก็ following ประมาณ 913 following นะครับ เหรียญตัวนี้เกิดมาตั้งแต่ปี 2017 ตอนเดือนตุลาคม เหรียญนี้มีความเกี่ยวข้องกับอีลอน มัสก์นะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคน raise fund ทุนให้นะครับสำหรับเหรียญ SINGULARITYNET ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของบริษัทอะไรพวกนี้นะครับ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ AI เนี่ย ก็น่าจะมีการหยิบยื่นเทคโนโลยีจากอีลอน มัสก์มาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอีลอน มัสก์ก็เคยมาพัฒนาโปรเจกต์ตัวนี้อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ปล่อยให้คนเข้ามาดูแลในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า พอรู้อยู่แล้วนะครับ เรื่องรายละเอียดว่าเหรียญ SINGULARITYNET หรือ AGIX เนี่ยคือเหรียญที่สร้างด้วยอัลกอริทึม AI แบบจำลอง AI นะครับ ตัวนี้ซึ่งเป็นโทเค็นที่มีแรงจูงใจสร้างแบบจำลอง AI นั่นเอง ฉะนั้นคุณสมบัติเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก 5 อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือหัวใจในการทำโปรเจกต์ อย่างแรกตลาดซื้อขายพร้อมบริการ AI นะครับเราก็ 2 คือรองรับการพัฒนา AI แบบกระจายอำนาจมีพื้นฐาน AI เราก็ 3 คือมีการปรับปรุงการเข้าถึงการใช้งานของ AI มากขึ้น 4 คือความเป็นส่วนตัวของข้อมูล 5 คือการสร้างรายได้แบบจำลอง AI นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญ AI โดยเฉพาะจนฝั่งของพี่ชาวฮอกินสันนะครับ หรือ ADA ของเราเนี่ย ก็ต้องมา partner กับเหรียญนี้นะครับ เพื่อจะเอาไปพัฒนาตัวของ DEX แล้วก็ตัวของ Exchange หรือ DeFi ของเขานะครับ โดยใช้ SINGULARITYNET หรือ AGIX นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นเขาเรียกว่า The AI นะครับ หรือ DAI เนี่ยนะครับ ก็คือเป็น AI ชนิดที่ทางองค์กรเนี่ยได้พัฒนามาระดับหนึ่งแล้วจาก AI ทั่วไปนะครับ ก็จะมีชื่อย่อว่า AGI นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นอะไรหลายอย่างนะครับที่เขาถูกพัฒนามานะครับ เพื่อจะ พัฒนาตัว AI เนี่ยไปในทิศทางของตัวของบล็อกเชนที่เป็น Decentralized นะครับ เขาก็ทำตรงนี้มาพอสมควรแล้ว คือตัวนี้นะครับเขาเป็นพวก Marketplace AI ด้วย Market AI Marketplace แล้วก็ AI Publisher นะครับ ก็พยายามที่จะเข้าสู่ในการบริการ ของ ชุมชนนะครับ แล้วก็การบริการเพื่อจะเข้าไปถึง AI ในการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยหรือองค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ AI บน ฐานเครื่องมือของเขานะครับ เขาก็จะสร้างเครื่องมือ ไอตัวของ AI มาเพื่อจะตอบสนอง ไอตัวของ โปรเจกต์อื่นๆนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมนะครับ มี AI Domain ด้วยนะครับ เพื่อจะเชื่อม AI เข้ากับตัวของโปรเจกต์ตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็ การทำพวกเกี่ยวกับบล็อกเชนเนี่ย ก็มีการใช้ AI เนี่ยเข้ามาผนวกกันตรงนี้ ตอนนี้นะครับก็ AGIX Staking ก็มีแล้ว แล้วก็ AGIX Bridge นะครับ ก็คือมีการเชื่อมระหว่างเชนระหว่าง Ethereum แล้วก็ Cardano นะครับ รวมถึง Ecosystem ตัวนี้ก็มี AirDrop นะครับ ซึ่งเขาจัดโทเก้นประมาณ 5% ที่จะทำ AirDrop นะครับ ในแต่ละโปรเจกต์ของเขานะครับ คือต้องการเอาเหรียญเนี่ยเข้าไปด้วย นะครับ ในการ ใช้ร่วมกับโปรเจกต์ที่ partner นะครับเขาทำร่วมด้วยนะครับ สมมุติว่า partner ต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกับไอตัวของ AGIX นะหรือ SingularityNet เนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีการ partner กันนะครับ อย่างเช่นพวก DEX ของ Cardano เนี่ย ก็สามารถที่จะไป swap บน แพลตฟอร์มของ Cardano ได้ อันนี้สมมุตินะครับ ตัวนี้มันมีอุปทานแค่พันล้านเองนะครับ ฉะนั้นเขาก็ต้องมีการ stake นะครับ เพื่อจะทำให้จำนวนเหรียญเนี่ย มันถูกมินขึ้นนะครับ เพื่อจะเอาไปใช้กับโปรเจกต์ต่างๆ โดยพันล้านมันคงไม่พอหรอก ยกเว้นทาง SingularityNet หรือ AGIX เนี่ยจะสามารถที่จะหาเหรียญ stablecoin ที่เป็นเครือข่ายของตัวเองนะครับ แต่ตัวเนี้ย ไม่ได้เก่ง DeFi ขนาดนั้นนะครับ เขาพัฒนาไป way ของ AI ก็ดีที่สุดแล้ว แล้วอันนี้ก็มีเรื่องของ All Team ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไป หาได้นะครับว่า ในทีมงานของเขาเนี่ยมีผลงานอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dev เป็น ทาง CEO CTO นะครับ ทีมงานต่างๆ ก็เข้าไปหารายละเอียดได้หาผลงานได้ ตัวนี้ไม่ต้องบอกแหละนะครับ ถ้าเป็น บริษัทนี้หรือองค์กรนี้เป็นลูกมือของอีลอน มัสก์เนี่ย ก็ต้องเก่งมากๆแหละนะครับ ไม่เก่งก็อยู่ไม่รอดนะครับ แล้วก็มีไอ้ partner ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจของเขาแล้วก็ไอเดีย อย่างเช่น HAQQ อย่างนี้ แล้วก็ World Mobile นะครับ Earth Wide Center นะ แล้วก็ Cardano นะครับ แล้วก็ Puscifer นะครับ แล้วก็ มี partner หลายอันนะครับ ก็สามารถเข้าไปหารายละเอียดได้นะ ฉะนั้น SINGULARITYNET นะครับ ก็ไม่ต้องบอกนะว่าได้เท่าไหร่นะครับคือโปรเจกต์ดีมากนะครับ เป็น AI ตัวหนึ่งที่โปรเจกต์ นำเลยนะครับ เพียงแต่ อาจจะต้องเพิ่มกระดาน Exchange หลักๆ สักหน่อย นะเพื่อจะทำให้ เหรียญตัวนี้มีvolume การเทรดที่ดีขึ้น นะครับ แต่ก็ต้องให้ 10 ไว้แหละนะครับ 10 ก็คือเต็ม 10 นะครับ เหลือแต่ รุกเข้าไปในกระดาน Exchange ที่มีvolume แข็งๆนะครับ น่าจะสนุกเหมือนกันสำหรับเหรียญนี้ ฉะนั้นเหรียญนี้ ถ้าไม่มีการมิ้นเหรียญมากเกินไปนะครับ ราคาเนี่ย ในอนาคตเนี่ยน่าจะขึ้นหลักร้อยร้อยดอลนะครับ ถูกวางไว้ประมาณนี้แหละ นะครับ อาจจะขึ้นไปถึง1,000ดอลก็ได้ถ้าเกิด บิตคอยมีmarket แข็งๆกันนะครับ ตอนตลาดกระทิงก็ต้องดูด้วยกันนะครับ แต่base ผมว่าน่าจะอยู่100ดอลนั่นแหละ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็ฝากเหรียญ SINGULARITYNET หรือ AGIX เอาไว้นะครับ ที่จะเพิ่มพอร์ตการลงทุนให้กับสำหรับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร